วันนี้ Worldchemical จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับโซเดียมเบนโทไนท์กันค่ะ โซเดียมเบนโทไนท์คือแร่ดินเหนียวชนิดหนึ่งที่เกิดจากการแปรสภาพของหินเถ้าภูเขาไฟ มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำได้ดี และพองตัวได้มากเมื่อสัมผัสกับน้ำทำให้ถูกนำไปใช้งานอย่างหลากหลายในด้านอุตสาหกรรมค่ะสำหรับงานฐานรากก่อสร้างโซเดียมเบนโทไนท์ถูกนำมาใช้เป็นผนังโคลนเพื่อป้องกันน้ำใต้ดินไหลเข้าสู่พื้นที่ขุดเจาะระหว่างการก่อสร้าง และยังใช้เป็นวัสดุในการสร้างผนังกันซึมสำหรับชั้นใต้ดิน และยังเป็นสารที่สามารถใช้ในการช่วยในงานอุตสาหกรรม ซึ่งสามารถใช้ในโรงงานที่ต้องการกรอง แยกสารหรือปรับความหนืดอย่างในงานระบบ drilling mud หรืองานสำหรับขุดเจาะน้ำมันและก๊าซหรือใช้ในระบบบำบัดน้ำเสียเพื่อช่วยตกตะกอนและโซเดียมเบนโทไนท์มีคุณสมบัติในการจับตัวเป็นก้อนเมื่อโดนน้ำหรือของเหลว มักใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตทรายแมวชนิดจับก้อน และในงานเซรามิกหรืองานปั้นจะใช้โซเดียมเบนโทไนท์สารยึดเกาะช่วยให้เนื้อดินปั้นตัวดีขึ้นเพิ่มความเหนียวของเนื้อดินสำหรับงานปั้นและงานหล่อแบบ
เป็น
และในงานการเกษตรหรือปรับปรุงดินก็ใช้โซเดียมเบนโทไนท์เพื่อเพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำของดิน ช่วยลดการชะล้างของแร่ธาตุใช้ในสูตรปุ๋ยหรือสารควบคุมการปลดปล่อยจะเหมาะกับพื้นที่แห้งแล้งและงานเกษตรอินทรีย์และหากใครสนใจโซเดียมเบนโทไนท์ไปใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆ สามารถกดจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ